สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้หอมพาพี่น้องมาเฮ็ดคลิปแกงหน่อไม้ ใส่บวบแล้วก็เห็ดขมนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดขมออกมาอีกหนึ่งชุดนะคะ แต่ตอนนี้เอาคลิปบวบกับแกงหน่อไม้ไปก่อนเนาะนะคะ เห็ดขมก็จะมาทีหลังอีกหนึ่งคลิปนะคะ ตอนนี้มือซ้ายก็นั่งกินข้าวสด ข้าวกับต้มไข่เลยพี่น้อง <laughs> เนาะ แต่ว่ามืออีกฝั่งหนึ่งก็จะทำการฝานบวบเนาะพี่น้องนะคะ กับหน่อไม้นะคะ ฝานบวบเนาะนะคะ กับหน่อไม้นะคะ จริงๆ เราน่าจะเลือกบวบอ่อนๆ กว่านี้เนาะ แต่มันเป็นของเมื่อวาน แต่ว่ามาใส่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องนะคะ แล้วหอมสิเฮ็ดตอนน้อยเด้อ เพราะว่าหอมฟันบ่ค่อยดีปานใดนะคะ เนื่องจากอยู่ในวัยขบเพาะพี่น้อง <laughs> วัยขบเพาะก็เลยต้องเฮ็ดตอนน้อยๆ จักหน่อยนะคะ เพราะว่าเราอะ เราทำตอนเล็กๆ ไว้นะคะ ตอนเล็กๆ ไว้ก่อน ตอนเล็กๆ ไว้ชิ้นน้อยๆ นะคะ เพราะว่าหลานสาวเราก็สิกินนำเนาะ ผู้น้อยๆ นะ อย่าติดคอนะคะ มีทั้งเด็กแล้วก็ตัวเราเองนั่นแหละนะคะ กินด้วยกันนะคะ เวลายายเฮ็ดหยังเพิ่นก็สิกินนำยายตลอด น้องข้าวหอมเนาะ เพราะว่าเพิ่นมักอาหารอีสานตั๊วพี่น้อง ตัวเราเองเราก็ชอบอาหารอีสานนะ แต่ว่าเราหุงข้าวก็จริงอยู่ แต่ว่าหุงเพราะว่าเราใช้ชีวิตรีบเร่งเนาะ ยามมื้อเช้าเนาะนะคะ พาหลานไปโรงเรียนนะคะ ถ้าเราจะใช้ อะไรนะ นึ่งข้าว ก็ใช้วิธีใส่หม้อหุงข้าวเลย เพราะว่ายายหอมบ่มีฟืนนะคะ ปากเดียวท้องเดียว หลานน้อยๆ เพิ่นก็กินนำเฮานิดๆ หน่อยๆ เนาะนะคะ เพิ่นสิก็กินข้าวต้มบ้าง กินก๋วยจั๊บบ้างอะไรของเขาไปเนาะ บางทีเขาก็จะกินต้มแกงกับเรานี่แหละ แต่ว่าก็กินข้าวเจ้าเนาะ ส่วนมากก็หุงข้าวเอาเลยนะคะ เนื่องจากว่านึ่งก็ต้องมาใส่เตาแก๊สหรือฟืนเนาะ เตาแก๊สก็เปลือง ฟืนก็เป็นอิหยังที่แบบว่าหายากลำบากเนาะ หอมก็เลยใช้วิธีหุงเอาเลยเนาะ ใช้หม้อหุงข้าวเสียบไฟนะคะ ถ้าจั่งซั้นมันก็ต้องเป็นการไปหาฟืน ไปซื้อฟืน ไปอิหยังที่แบบ ที่เฮาเฮ็ดยาก เพราะว่าฟืนอยู่ในป่าก็หลายอยู่ แต่มันก็ท่อนน้อยเนาะ แล้วก็ต้องใช้ล้อแหมพี่น้องนะคะ ใช้ล้อก็คือรถเข็น รถซุกเฮานี่ล่ะเนาะนะคะ บ้านเฮาเอิ้นว่าล้อแม่นบ่พี่น้อง เอิ้นว่าล้อแม่นบ่ นั่นล่ะ จริงๆ มันก็ เอา มันเห็นกันเนาะ มันเห็นไหมเนี่ย ยายหอมสับบวบนี่ก็คือใช้มีดเนาะนะคะ ใช้มีดก็ไม่อยากใช้มีดออกกล้องสักเท่าไหร่เนาะนะคะ แต่ก็จำเป็นเนาะ แต่ว่าเพราะว่าเฮาเฮ็ดอาหารเนาะ เฮาบ่ได้ไปเกี่ยวข้องกับ กันอะไรที่มันน่ากลัวเนาะ เราทำอาหารเราก็ต้องใช้มีดแหละเนาะพี่น้องนะคะ บางคนก็ปอกผลไม้แหละ แต่ว่าก็บ่อยากใส่แบบออกกล้องหลักสักเท่าใดเนาะนะคะ ก็เอาปลายเอาหยังนั่นแหละ พอเห็นๆ เล็กๆน้อยๆเอานะคะ แกงหน่อไม้เนาะ แม่หอมจะแกงหน่อไม้นะคะ จะแกงหน่อไม้ใส่บวบเนาะ แต่ก่อนนี้ยายหอมปลูกบวบนะพี่น้อง ต้นเดียวนะ โอ้ เต็มต้นอะ ลูกเขาอะ หน่วยนี่บอก โอ้ย กอกองพี่น้อง ขายต้นเดียวได้เงินตั้ง 400 เนาะ ประมาณ 400 กว่า ทั้งเจ้าของกินพร้อมเด้พี่น้อง คิดว่า คือแบบว่าหน้าบ้านเราเนี่ย เขาซื้อเราถูกนะคะ เขาซื้อแบบว่าในนามเอาไปเฮ็ดกับข้าวขาย แต่ถ้าเราไปวางไว้หน้าร้านค้าอย่างเงี้ย เราจะขายได้ราคาดีเนาะ เมื่อก่อนยายหอมก็ไม่รู้จักวิธีขายเนาะ ก็เก็บได้เท่าไหร่ก็ไปขาย ไปขายให้คนที่เขาทำกับข้าวเนาะ เขาก็จะรับซื้อเราไม่แพงเท่าไหร่ แต่ว่าเฮาก็เป็นพี่น้องกันนั่นแหละ พี่น้องก็เลยซ่อยเหลือกันอิหยังกันนั่นแหละนะคะ จริงๆ ถ้าเราไปขายตรงหน้าร้านเขาตรงนู้นนะคะ เราก็จะได้เยอะเนาะ เขาก็ขายหน่วยละ 5 บาท ตอนนั้นยายหอมขาย โอ้ย กองมโหฬาร มีแต่หน่วยงามๆใหญ่ๆเด้พี่น้อง หน่วยจั่งซี้ถือว่าขี้ร้ายสำหรับตอนที่เฮาปลูกมากเลย แต่เฮามาซื้อเขาหน่วยละ 5 บาท จริงๆ ถ้ามีที่นะ ยายหอมจะปลูกขายตรง แต่ว่าตอนนี้นานะ ที่นาที่อยู่ตรงนานะ ใช้สำหรับ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะพี่น้อง เฮ็ดนานะคะ ทำนาเนาะ แต่ว่ายายลาวไปปลูกถั่วไว้คูสระแล้วล่ะเนาะ สระใหญ่อยู่นานะคะ โอ้ย จะโยนบวบทิ้งซะงั้นนะเนาะ จริงๆแล้วก็คือ นี่ยายหอมเอาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็คือฝานบวบเนาะนะคะ ฝานบวบ จะฝานบวบเสร็จแล้วก็จะปอกหน่อไม้นะคะ ปอกหน่อไม้เนาะ เอาเป็นทีละคลิปละคลิปไปเนาะนะคะ เพราะว่ายายหอมจะบ่มีคลิปจะลงนะคะ บ่มีคลิปจะลงนะคะ ฝนมันตกตัวพี่น้อง ฝนมันตกนะนะคะ เฮาก็สิเอาคลิปบวบ แล้วก็คลิปฝานหน่อไม้คนละคลิปไปเลยเนาะ แล้วก็คลิปที่จะร่วมกับเห็ดเผิ้งขมอีกต่างหากเนาะ ให้มันเป็นสองคลิปสามคลิปเนาะนะคะ เกิดขึ้นสักสองสามคลิปเนาะนะคะ ก็จะคลิปสักประมาณ 5-6 นาที 7-8 นาทีแล้วแต่เนาะ แล้วแต่งานของเฮาว่ามันจะแล้วเวลาใดเนาะ ก็จะขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะนะคะ แล้วก็แวะเวียนนะคะ แล้วก็พี่น้องทุกท่านเนาะนะคะ ท่านผู้ชมภายนอก หรือในช่องก็แล้ว ก็ขอบคุณทุกๆท่านเนาะนะคะ แล้วแต่สิทธิที่ท่านจะ ดูแลกันหรือว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องนะคะ ข้าวหอมก็จะพยายามหาคลิปหาภาพมาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าบ้านเนาะนะคะ เดี๋ยวก็จะเป็นคลิปหน่อไม้เป็นคลิปที่ 2 เนาะนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เดี๋ยวยายหอมจะอยู่ที่ 7 นาทีเด้อพี่น้องนะคะ นี่ก็คือ ผักกะแยงสำหรับสิแกงเนาะ เดี๋ยวเตรียมตัวไปเรื่อยๆเนาะนะคะ ก็จะมีหน่อไม้ มีผักกะแยง แล้วก็ มีบวบ แล้วก็ มีเห็ดเผิ้งขม เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาทีละคลิปละคลิป จะได้เกิดเป็นคลิปนั้นคลิปนี้ขึ้นมาจักสามสี่คลิป แล้วก็ แกง แล้วก็คั้นยานางเนาะนะคะ ว่าเฮาก็ต้องทำงานเนาะนะคะ ขออัดวิดีโอบ้างเนาะนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ข้าวหอมนฤมล Channel ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ